สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับอยู่กับผมเป็นต่อเหรียญทองนะครับจากช่องสถานีสัตว์เลี้ยงครับ อ่า ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ทำคลิป ใหม่ๆเลยครับเพราะว่าช่วงนี้พอดีผมต้องช่วยภรรยาเลี้ยงลูกนะครับเพราะเรียกลูกตอนนี้ลูกคนเล็กได้อายุสี่เดือนละ นะครับแต่ช่วงนี้ก็ การงองแงก็น้อยลงนะครับผมก็เลยจะ มาทำคลิป ไม่ยาวคลิปสั้นๆนะพอดีมีน้องท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ อ่าที่เป็น เอฟ ซี ของช่องอ่าของช่องสถานีสัตว์เลี้ยงนะครับ มาส่งคลิปให้ผมดูแล้วก็ถามว่าเนี่ย พี่หมาเนี่ยในคลิปเนี้ยสวยๆนั่นเลยพี่เป็นเป็นหมาพันธุ์อะไรนะครับแล้วก็สีมันแปลกๆนะมันสีอะไรบ้างพี่ อ๋อ ก็เลยผมก็เลยถือโอกาสทำคลิปนี้นะครับแล้วก็จะจะพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับก็อันนี้อ่าสิ่งที่ผมจะพูดออกไปเนี่ยก็คือเป็นความคิดส่วนตัวนะครับก็จะมีถูกบ้างผิดบ้างอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่า ใน ความเข้าใจของผมมันเป็นแบบนี้นะ คิดว่าไม่ผิดหรอกอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คลิปแรกเลยนะครับโอเค ก็เริ่มที่เจ้าหมาตัวนี้นะครับเป็นหมาพันธุ์อเมริกันบูลลี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล หรืออาจจะถึง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เลยกันทีเดียวนะครับ ก็คือปัจจุบันหมาไซส์นี้นะครับในบ้านเราก็พอมีอยู่บ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้แพร่หลายมากคนที่เพาะกันจริงๆจังก็ ผมเห็นก็มีอยู่ไม่กี่คอกครับ ประมาณสักสองสามคอกที่เห็นจริงๆจังนะ เนี่ยครับดูครับสีนี้ก็จะเรียกว่าสี black tie นะครับผม อ่านั่นสี black tie แหละครับเขาจะมีสีดำนะครับแล้วก็จะมีจุดที่ตรงนี้ด้วยเห็นไหมครับตัวสีดำครับอ่าตัวนี้เห็นไหม black tie ดูครับ รูปร่างดีมากครับนี่เป็นหมาน่าจะอยู่ทางฝั่งของอเมริกานะครับ คนที่ส่งคลิปให้ผมดูเขาก็ไม่ได้บอกนะครับอ่าต่อไปก็เป็นบูลลี่เหมือนกันครับแต่ว่าเป็นจะเรียก red bully ก็ได้นะครับเพราะจมูกแดงแต่ว่าจริงๆแล้วสีนี้นะครับเขาจะเรียกว่าสีแชมเปญนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นหมาสี blue นะครับ เป็นหมาสี blue เป็นบูลลี่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นไซส์ extreme นะครับก็จะมีลักษณะพิเศษที่อกกว้างนะครับ อกกว้างหัวโตหน่อยไหมครับสวยมากอันนี้ก็เป็นหมาที่เขา <coughs> จะเตรียมประกวดนะครับแล้วก็เอาขึ้น stand โชว์ละ เริ่มโพสท่าเพื่อเตรียมประกวดตัวเนี้ยนะครับ เห็นไหมครับสวยมากจริงๆนะครับ อืม บ้านเราก็มีนะครับแบบนี้ครับ ก็พบเห็นได้มีอยู่บ้างนะครับ อืม มา สวยงามนี่ก็เสน่ห์ของบูลลี่นะครับ บูลลี่เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ มีหลายแบบเดี๋ยววันหลังผมจะทำคลิปแบบละเอียด บอกเพื่อนๆอีกที อ่า นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นบูลลี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็น อ่า น่าจะเป็น ไมโครนะครับ micro exotic นะฮะ สี blue เมื่อกี้สี blue tri นะครับ อ่า เดี๋ยวย้อนให้ดูคลิปนิดนึงนะครับ อ่า นิดนึงนิดนึง อ่า เห็นไหมครับ เป็นสี blue tri นะครับ สวยงามครับดูหน้าตา น่าจะเป็น อ่า อ่า micro exotic นะครับ เออ ลักษณะพิเศษตัวเล็กๆนะครับ สวยสวยสวย อ่ะ ไปต่อนะครับ อ่า อันนี้ก็ เป็นหมา อันนี้ก็น่าจะอยู่ใน extreme เหมือนกันครับ เห็นไหมครับ สีน่าจะเป็นสี ผมเห็นไม่ชัดนะ น่าจะเป็นดูกล้ามเนื้อครับ สวยงาม อ๋อ อันนี้ ส่วนตัวนี้ไม่ใช่บูลลี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็น บูลด็อกครับ บูลด็อก แต่ผมลืมไปแล้วเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ น่าจะ มันเป็นบูลด็อกแหละครับ แต่ผมมันมีชื่อเรียกของมันอยู่ ผมลืม แต่เป็นบูลด็อกครับ ตัวนี้เป็นบูลด็อก สีก็สวยเหมือนกัน เห็นไหมครับ อืม อ่า นี่เป็นบูลลี่แน่นอนครับ อันนี้ก็เป็น พวกไซส์บูลลี่ไซส์ อ่า เอ็กซ์ แอล นะครับ สวยงาม standard หรือ เอ็กซ์ แอล ประมาณนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ตัวซ้าย ตัวซ้ายเมื่อกี้ เอ้ย ตัวซ้ายน่าจะเป็น standard ตัวขวาน่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล แต่ก็ยังถือว่าไม่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่รูปร่างนะครับ ดูหุ่นเนี่ย สวยงามนะครับ ตัวนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็น อ่า Bull Terrier นะครับ มาพันธุ์นี้คือ Bull Terrier นะครับ Bull Terrier ก็จะมีสอง สองแบบนะครับ อันนี้ก็จะมีอะไรนะฮะ แบบเล็กเขาเรียกอะไรนะ มี Bull Terrier แบบตัวเล็กอะอะไรนะ เดี๋ยวนะ อ่า อะไรนะ miniature Bull Terrier ป่ะ ผมจะไม่แน่ใจ ลืม ครับ น่ารักเชียว อันนี้ก็เป็นหมาในตระกูลของ ตระกูล pitbull เหมือนกันนะครับ เป็นหนึ่งในสี่สายพันธุ์ของสุนัขที่เอาไว้กัดกันเมื่อก่อนนี้ เออ เดี๋ยววันหลังผมจะมาทำคลิปให้ดูใหม่ คลิปแบบบอกความละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวติดตามใน อี พี หน้าแล้วกัน อี พี นี้ก็ดูตัวนี้ไปก่อน มีความปราดเปรียวนะ หน้าตาก็ตลกๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็นน้อง เป็น บูลลี่เนี่ยนะครับ เห็นไหม ตัวเล็กนะครับ ดูท่าทางดูท่าทางมันจะเอาเรื่องนะดูไอ้ตัวนี้ ดูจากทรงแล้วนะโตขึ้นก็น่าจะเป็น standard แหมมันเอาเรื่องนะดูนะครับ บูลลี่ก็เป็น เป็นหมาในตระกูลของ เป็นหมาที่ถูกพัฒนามาในของ จาก pitbull เนี่ยครับ พัฒนาเป็นบูลลี่นะครับ อ่า เอาเรื่องเอาเรื่องนะครับ เห็นไหมฮะ แหมดูทางมันน่ารักด้วยนะครับ แล้วก็ดูท่าทาง ห้าวแล้วดูนะครับ โตขึ้นเนี่ยน่าจะแสบน่าดูเหมือนกันตอนนี้ อ่า อ๋อ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้เป็น อันนี้ก็เป็นบูลด็อกครับ แต่ว่ามันจะมีชื่อเรียกของมันอยู่ ผมลืมไปแล้วแหละ อันนี้เป็นสีเมอร์ด้วยเห็นไหมครับ อันนี้เขาเรียกสีเมอร์ครับ สีเมอร์ ดูเลยนะ สวยจริงๆ อ่า อันนี้เป็น บูลลี่ครับ บูลลี่ ไซส์นี่เนี่ยเป็น เอ็กซ์ แอล ครับ ตัวนี้ เรียกบูลลี่ เอ็กซ์ แอล ไซส์ เอ็กซ์ แอล ตัวนี้ สวยงามเลย อ่า อันนี้ก็เป็น จะเรียกว่า Extreme Bully ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเรียกว่า มา ถ้าเป็นบ้านเราเมื่อก่อนจะเรียก Less Bully ครับ เป็นหมาของ เป็นหมาถ้าเกิดบ้านเราเมื่อก่อนนี้จะมีค่าย Pitbull Power ครับ จะเป็นทรงแบบเนี้ย แต่ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นบูลลี่นะครับ อ่า นี่ก็เป็นบูลลี่เหมือนกันใช่ไหม สีจะแบบนี้ครับ สี อ่า สวยครับ มี mark ด้วยเห็นไหมครับ เป็นสีไตร อันนี้ก็เป็นการหยอกล้อระหว่าง บูลลี่กับ ชิวาว่านะครับ นี่เขาก็ น่าจะเอาให้ดูว่า เออ จริงๆแล้วมัน ก็มีมุมน่ารักนะครับ บูลลี่ไม่ใช่ว่า ดุอะไรอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ผมบอกก่อนเลยครับ บูลลี่เนี่ยไม่เหมาะ บูลลี่หรือ pitbull ไม่เหมาะที่จะ เลี้ยงกับสัตว์อื่นเลยนะครับ สัตว์หมาชนิดอื่น เพราะว่าเนี่ยคุณคิดเอาแล้วกันนะครับ ถ้ามันกัดบ๊อบเดียวเนี่ย ตายแล้วเนี่ย ชิวาตัวเนี้ย เชื่อผมไหมว่าตายเลย ผมเคยเห็นมาแล้ว พิทบูลเนี่ยกัดปอมก็เดียวเท่านั้นแหละ ตาย โอ้ดูตัวนี้นะครับ สวยมากเลย โอ้ อ่า นี่ก็เป็นบูลด็อกครับ บูลด็อก อ่า สีเมอร์นะครับ ตัวนี้ สวยสวย สวยครับ สวย เนี่ย คุณเชื่อไหมว่าแบบนี้นะครับ ถ้ามีการนำเข้าเนี่ย ไม่ต่ำกว่าสามแสนครับ เนี่ย ตัวเนี้ย จะมีหมาในบ้านเรานะครับ ที่สวยๆแบบนี้ก็มีเจ้าปลด เจ้าปลดปล่อยครับ ชื่อปลดปล่อยนะครับ หมาของพี่เป้นะครับ แบบนี้เลย ไม่ใช่แบบนี้ หน้าคล้ายๆแบบนี้ดีกว่า เออ พูดอย่างนี้ดีกว่า อ่า โอ้ นี่ก็เป็นบูลลี่หลายตัวเลยนะครับ เห็นไหม ตัวนี้จะเป็น French Bulldog นะครับ อ่า ตัวนี้น่าจะเป็น อ่า French Bulldog นะครับ เป็น French Exotic ครับ ซึ่งรูปร่างมันจะ อ่า หนาๆ ตันๆ กว่า ตัวนี้เป็นบูลลี่เหมือนกันครับ เนี่ยตัวนี้ black tri ครับ ชัดเจนเลย สีชัดเจนเลย ตัวนี้เรียก black tri ครับ อ่า เป็นบูลลี่เหมือนกัน อ่า ตัวนั้นลายเสือตัวนี้ เอ้ย ไม่เกี่ยวหมา หมาเนี่ยเป็น <laughs> บูลลี่ไซส์ เอ็กซ์ แอล หรือไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่เป็นสุนัข เป็นหมานะครับ เป็นเขาถ่ายดู นี่จะเป็นสีเมอร์นะครับ ก็มีการให้ออกซิเจนนะครับ แล้วก็มีการ อ่า น่าจะเป็นยาช่วยนะครับ ที่เห็นเป็นควันๆน่าจะเป็นยาช่วย โอ้นี่ครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ อ่า นี่นะเป็น บูเทเรีย นะ ลูกหมา นั่งกัดหางตัวเอง ตัวนี้ดูนะครับ น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้โห สุดๆนะครับ น่ารักทั้งคนทั้งหมาเลยนะครับ โอ้โห ดูนี่นะครับ สาวๆ คนไหนนะเห็นอยากได้หมาตัวนี้ไปเลี้ยงนะครับ หุ่นแบบนี้นะครับ นี่เขาเรียกว่าบูลลี่ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่สีน้ำตาลจมูกแดงนะครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นบูลลี่เหมือนกันนะครับ แต่นี่จะเป็น micro exotic นะครับ แบบเนี้ย เออ นี่ก็บูลลี่เห็นไหม คุณเห็นไหมว่ามันมีเยอะมากมายเสน่ห์นะครับ แล้วแต่ความชอบเลย แบบนี้ แต่ข้อเสียของมันคือแบบนี้นะครับ มันเป็น อ่า หน้าเขาสั้นนะครับ เป็นโอกาสเป็น heat stroke สูงนะครับ การเพาะพันธุ์ก็ค่อนข้างยากนะครับ เลี้ยงลูกหมาก็ยาก ใครที่เลี้ยงลูกบูลลี่ที่ลักษณะเป็น exotic รอดเนี่ยผมบอกเลยว่าปราบเซียนสุดๆครับ ราคามันสูงครับ พวกนี้ ห้าตัวจะรอดสักตัวสองตัวนะครับ ครับ หน้าเขาสั้นนะครับ เป็น heat stroke ตายง่ายครับ ตอนเด็กก็สำลักนมง่ายนะครับ นี่ก็เป็นบูลลี่นะครับ ที่ผมดูนะครับ สีมันจะออกอ่า สีน้ำ สีน้ำตาล ออกน้ำตาลแชมเปญ แชมเปญประมาณนี้ อ่า นี่เขาจะฝึกนะครับ การลุกการนั่งนะ สวยงาม อืม นี่ก็จะเป็นบูลลี่นะ ลูกหมาบูลลี่นะครับ นี่น่าจะมาอายุประมาณสักสามเดือน สามสี่เดือนนะครับ ประมาณไซส์นี้ นี่จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีไม่ไม่ สีช็อก โอ้ นี่เป็นบูลลี่นะครับ extreme นะครับ สีน้ำ สี blue อ่า สวยมากเลย นี่ก็เป็นสีช็อกโกแลตครับ หางเต็มเลยตัวนี้นะครับ ปกติบูลลี่นะครับ ที่หน้า ที่หน้าแบบเนี้ย สกบางครั้งเนี่ยหางจะ หางจะสั้น แต่ตัวเมื่อกี้หางเต็ม ตัวนี้ก็หางเต็มครับ สี blue ครับ น่าจะแทะขนมของหมานะครับ คือหมาพวกนี้นะครับ ไม่เหมาะให้กินอาหารของของคนนะครับ ให้กินของหมาด้วยกันนะดีแล้ว ดูสวยมากนะครับ ตัวนี้ ดูหางเต็ม แล้วราคาสูงแล้วมีการนำเข้านี่เป็นแสนนะครับ นี่สีบูนะครับ โอ้ย นี่สีแชมเปญนะครับ นะ น่าจะสีแชมเปญแหละ สวยๆ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลจมูกดำนะครับ เป็นบูลลี่ครับ ตัวนี้ Extreme นะครับ อย่างนี้เขาก็น่าจะตีเป็น Extreme หมด สวยงาม สวยงาม ในบ้านเรามีขายนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณสัก ไม่ต่ำกว่าสามหมื่นนะครับ ประมาณสามหมื่นขึ้นไปแบบนี้นะครับ มีแน่นอน แต่ว่าอันนี้มันอยู่ที่ คือหมาที่เลี้ยงแบบนี้มันอยู่ที่สายพันธุ์ของตัวเขาเองด้วยนะครับ แล้วก็การเลี้ยงดูนะครับ แต่สายพันธุ์นี้หมายหนึ่งหมายถึงว่าพ่อแม่เขาโครงสร้างต้องดีก่อนครับ อย่างแรกเลย นี่ก็เป็น บูลลี่นะครับ ในเนี้ยมีเป็นบูลลี่มาเลยผมยังไม่เห็น pitbull เลย น่าจะเป็นบูลลี่ผมยังไม่ได้ดูก่อนนะวันนี้ผมก็เพิ่งดูพร้อมกันเนี่ยนะครับ บูลลี่หลายตัวเลยเห็นไหม เย่บ้านด้วย จริงๆผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ให้ไปเลี้ยงหมาในบ้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้มันขึ้นตัวขึ้นอะไรแบบนี้ บางครั้งมันจะเกิดปัญหาที่หลังนะครับ หมาไม่รู้จักว่าใครเป็นเจ้านายใครเป็นอะไรเงี้ย อันนี้มันน่าอ่าตัวนี้น่าจะเป็นอะไรนะ อะไรนะ ไออะไรนะ ลืมชื่อไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เป็นบูลลี่นะครับ แบ็คไตสวยๆเลยตัวนี้ หน้าตาเจ้าตัวนี้เหมือน บูลลี่ตำนานบ้านเรานะครับ เจ้าแอสซัสซินนะครับ หน้าตาประมาณเนี้ย เออ นี่ครับ ลูกมันตอนคลอดนะครับ พวกบูลลี่ดูหน้านะครับ ทำไมถึงเลี้ยงยากดูหน้าเลยครับ โคตรสั้นเลยเห็นไหม <coughs> บ้านเราก็เลี้ยงกันเยอะนะครับ ลองหาอยู่ในกลุ่มนะครับ ผมก็ฝากกลุ่มชมรมคนรัก pitbull บูลลี่ และหมาตระกูลบูด้วยนะครับ เป็นกลุ่มของผมเองนะครับ เป็นกลุ่มของผมเอง ผมเป็นผู้ดูแลนะครับ เป็นแอดมินอยู่ อืม ไอ้หมาสายทรงนี้เยอะมากเลยนี่ทรง extreme นะครับ เยอะมาก เยอะมาก ส่วนนี้เลยเป็น <laughs> นี่น่าจะเป็น French Bulldog นะครับ French Bulldog ซีบูนะครับ อันนี้ไม่เห็นไม่ชัด แต่น่าจะใช่แหละ French Bulldog นี่ครับ โอ้โห นี่ก็สีสวยมากนะครับ เป็น สีเมอร์นะครับ ผมลืมอ่ะ ผมคือ ผมลืมอ่ะ คือผม <laughs> ไม่ได้ ผมลืม เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า บู อะไร บู บูเมอร์ บูเมอร์ไตอะไร อ่า ประมาณนั้นอ่ะ ประมาณนั้น ประมาณนั้น เดี๋ยวเขารอบหน้าแก้ตัวให้ครับ รอบนี้ไม่ได้ดูมาก่อนนะครับ ผมก็ดูแป๊บๆนะครับ ไม่ใช่ไปดูมาก่อน สวยมากครับ สีนี้นี่ตอนนี้ได้ความความนิยมมากนะครับในบ้านเรา ราคาไม่ต้องพูดถึงครับ หลักแสนครับ ตอนนี้นะ แบบนี้นะ ชัดเจนแบบนี้ สวยๆแบบนี้นะ มีหลักแสนครับ โอ้ นี่ไซส์ใหญ่มากเลยนะครับ สวยด้วย นี่เป็นบูลลี่ทั้งเลยนะครับ เป็นบูลลี่ไซส์ใหญ่มากเลย สวยๆนะครับ ดู อาบน้ำนะครับเจ้าของอาบน้ำให้โอ้ ตัวนี้เป็นการหยอกล้อเล่นกันนะครับ <laughs> เออเป็นบูลลี่นะครับเนี่ยสีโบสีน้ำตาลครับ โอ้นี่ก็น่ารักครับโอ้น่ารักนี่นี่นี่ โอ้นะครับ โอ้สวยมากตัวนี้ น่าจะใช่บูลลี่ไหม น่าจะใช่นะ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาให้แล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ถ้าใคร ชอบใจนะครับ และอยากให้ผมทำคลิป ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับ กด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ